ก็เลยพยายาม กลับจาก outing หรือยัง เดี๋ยวจูจะกลับก่อนนะทุกคน เพราะว่าจูต้องรีบไปทำธุระ ก็เลยจะไม่น่าจะได้กลับพร้อมคนอื่น แต่มันไม่ มันไม่มีอะไรแหละ คือจูนแค่ คือจูนแค่รีบกลับเพราะว่า มันเร็วกว่ารถบัสเฉยๆ นี่แหละก็คือจะไปทำสีผมเนี่ยแหละ จะไป ทำให้มัน ไม่ไม่ออกเหลืองอะ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะคิวหนึ่งแล้ว นะฮะ บูโน่วันวิมล <laughs> เขากลับกันวันนี้แหละทุกคนเขาจะกลับกันคือจูแค่กลับก่อนไม่กี่ชั่วโมงเฉยๆ เพราะว่าไม่งั้น ดูจบเมื่อกี้เลยอาจารย์ต้นน้ำ เป็นไงบ้าง อี พี เก้า แอบเสียดายที่มันชนกับวัน outing ก็เลยไม่ค่อยได้ train เลย <coughs> แล้วคนตื่นมาทำอะไรกันตั้งแต่เช้าเนี่ย เอ๊ะ ทำงานเหรอ แล้ว ดูไลฟ์ระหว่างทำงานหรือเปล่า เสียดายอ่ะ แบบ อยากประกวดชนะบ้าง เดี๋ยวครั้งหน้าต้องคิดใหม่แหละ คือตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมีบูโน่หลายคน <laughs> แต่ไม่ถึงคือมีบูโน่เยอะมาก พี่ทีมงานก็เป็นบูโน่ เราก็เลยแบบ เออ คงไม่ได้แล้วแหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่ เรารู้แล้วว่าเราต้องมาช่องไหน มันจะไม่มีการขายสวยอีกต่อไปปีหน้า เราขายสวยมาเยอะพอละ อ๋อแล้วที่มีคนถามว่าใครเป็นคนคิดว่าจะเป็นนี้ จริงๆคือคิดไว้หลายอันมาก แบบก็ส่งแบบแชร์กันว่าเป็นอันนั้นหรืออันนี้หรืออันนี้ที่แบบสามารถพอที่จะแต่งได้แบบ คือคืออย่างพี่ทีมงานอะ แบบ ส่วนใหญ่เขาก็จะทำแบบพ็อปเยอะใช่ปะแต่เราอะไม่ว่างทำพ็อปขนาดนั้นก็เลยแบบ จะเน้นเป็นอะไรที่แบบแต่งได้จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยเหมือน discuss กันไปมาก็ออกมาเป็น ปัดชื่อปัดชื่อ อืมโอ้ยเสียง โบโน่น่ารักมากเมื่อวานนี้ ขอบคุณค่ะ ก็เหมือนอยู่นะ เอาจริงๆ เหมือนอยู่เถอะ มีเรื่องอื่นต่อคิวไหมครับ จะจบแล้ว กำลังจะถ่ายไดยูทูเดทครับ ฝากด้วย น่าจะออนช่วงปลายปี มีปี แม่คาดหวัง <laughs> รอเลยปีหน้า คิดเลยตั้งแต่ปีนี้ รอเล่นไม่ ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องทำเป็นอะไร ต้องแบบ แต่ต้องเป็นอะไรที่ไม่แพ้ปีนี้ละ แพ้ไม่ได้ละ ปีนี้สร้างตำนานใหม่เกิน คิดว่าจะมาแบบสวยๆอะดิปีเนี้ยใช่ไหมล่ะ อืม ตื่นเช้าหรือยังไม่ได้นอนตั้งแต่ห้าทุ่มค่ะ หลับแฟด แบบเตียงที่ที่โรงแรมมักจะดูดวิญญาณเสมอ ตอนแรกกะว่าจะตื่นเช้ากว่านี้อีก จะตื่นมาตั้งแต่ ตั้งแต่เจ็ดโมงอะ แล้วก็ไม่ตื่น ไม่ตื่น ตื่นแปดโมง บรูโน่ บรูโน่ เกินคาดมากโคตรจะเลิศจริงปะ หนูว่ามันธรรมดาไปว่ะพี่ ปีหน้าหนูขอแก้ตัวนะ ไม่ยอม หนูอยากได้แบบ หนูอยากมีอันดับบ้าง หนูอยากติดอันดับ รักมามีไหม รักครับ รักก็ได้ รักรัก มีกิจกรรมอะไรไม่มีอะทุกคน กินข้าวเสร็จก็กลับละ <laughs> ปีหน้ายิ่งใหญ่กว่าเดิม อืม หล่อไหมล่ะเมื่อวานอะหล่อเลยแหละ คือแต่งเราก็หน้าไม่เหมือนน้องนะ ไม่เหมือนพ่อด้วย เหมือนใครวะ รู้สึกแบบหมดแฮง อืม โอ้ยไม่มีคอมเมนต์อะไรให้อ่านได้เลย สินเจ้า ตลกมาก คือตอนแรกอ่ะ ไม่ไม่มีคำว่าแบบบูโน่ไม่น่ามาเลยนะ จนกระทั่งแบบว่า แต่งใช่ปะเราเข้าไปในหน้าห้องห้องอาหารน่ะ ที่แบบว่าเป็นโต๊ะอาหารใช่ปะเราก็เลยแบบไปนั่งอยู่กับพี่ๆแล้วคือประโยคแรกที่พี่บุญทัก ก็คือพี่บุญบอกว่า โห อันนี้โรเซ่แต่อันนี้บูโน่ไม่น่ามาเลยนะ อย่างเงี้ย แล้วจูก็แบบพี่หนูขอยืมคำหน่อย อ่ะจบ นี่คือที่มาของคำว่าบูโน่ไม่น่ามาคือมาจากพี่บุญบุญเปรม ตลก มันมีคนกลับไปแล้วนี่ ดังกลับไปแล้วนี่ นี่แหละ จูคือคนต่อไป นึกว่าจะแต่งเป็นโรเซ่ มันจะมีโรเซ่สองคนได้ไงล่ะทุกคน มันก็ต้องมีคนหนึ่งที่เป็นบูโนมาซึ่ง ซึ่งมันก็ต้องเป็นฉันนั่นแหละ <laughs> ทำไปได้ จูน dress up as Bruno look amazing เหรอ ชอบไหมล่ะอูดครับน่ะ เดี๋ยวเอาอีก <laughs> เดี๋ยวไว้มีโอกาส ลงไปกินข้าวหรือยังไม่กินครับ คือจุนเข่งถึงขั้นแบบว่า เมื่อวานจูก็พกข้าวมากินเองทุกคน แบบ แล้วก็ แล้วก็ เนี่ยวันเนี้ยก็เลยไม่ค่อยอยากกินแบบเบรคฟาสต์ของเขา กะว่าเดี๋ยวรีบกลับกรุงเทพแล้วก็ ไปหาอะไรแบบ ไปหาอะไร ที่มันคลีนคลีนกินหน่อย What will happen in Love Story อี พี สิบ Happy ไง Happy Ending ไง อุ๊ย เออ เราเจอโรเซ่กับบูโน่อีกคู่ยัง คู่ไหนนะ เหมือนมีคนแต่งอยู่ ยังไม่เจอ เจอแต่พี่ที่เป็น พี่ที่เป็น ทีมงาน แต่งเป็นบูโน่กับเลดี้เอ้ยเลดี้กาก้าหรือเปล่านะ บูโน่เต็มงานไปหมด คือณนาทีนั้นรู้แล้วว่า ฉันไม่มีสิทธิ์เข้าชิงอะ <laughs> เราจึงกินอาหารเช้ายัง ยังครับ น้องลูกจูจะไปกิน ที่กรุงเทพ เอ้ยไม่ไหวแล้วง่วงนอนจังเลย ระหว่างกลับกรุงเทพจนต้องหลับแน่เลยอ่ะ กลับ เดี๋ยวจะกลับละ อืมคนกลับหรือยังนะ สัก ห้าสิบห้าค่อยไปแล้วกัน อืม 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 ถ่ายรูปเล่นเยอะไหม เมื่อวานถ่ายเยอะมาก วันนี้ถ่ายไม่ค่อยเยอะเพราะแสงไม่ค่อยสวยแล้วอะ เมื่อวานอะตอนแบบเย็นๆอะถ่ายสวยมากแล้วแบบรูปเยอะมากเดี๋ยวจะลงให้ดู เอาจริงๆคนที่ถ่ายรูปสวยคือ ดังก็ถ่ายรูปสวย เออ เออ เขาเรียกชื่ออะไรนะ อาชิก็ถ่ายรูปสวย เหงาไหมฟื้นไวมาก เหงาเหงาเหงาแปลว่าอะไรตอนนี้ ไม่เหงาอะ ปีนอนหนึ่งคืนใช่สิปีที่เราก็นอนหนึ่งคืนเนาะ เท่าเดิมอะ เออเฮ้ยเห็นไหมเราว่าจะมีรักยิ้มสองข้างนะจริงๆแล้วเนี่ย มีข้างนี้ที่เห็นบ่อยๆแล้วก็ข้างนี้ก็มีนะ แต่น้องอาจจะแค่ไม่ได้ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่โอ๊ยปวดหัว ถอดละ <laughs> คือมันปวดหัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า คือเมื่อวานใส่วิกแล้วก็แบบปวดหัวมากคือมันแบบมันเจ็บหัวอะ แล้ววันนี้ก็ใส่ผ้าโพกอีกมันเจ็บหัวไปหมดแล้วตอนนี้หัวตึง เจ็บหัวมาก ถอดเลย หัวเหลืองไปหมดแล้วอะตอนเนี้ยจะต้อง ไปย้อมให้มัน สีเข้มขึ้น ผมจูเนี่ยไม่ไหวแล้วทุกคนดูดิคือถ้าจะฟอกอีกเนี่ย มันสิเป็นไม้กวาดแล้วนะ ก็เลยแบบจริงๆไม่ได้อยากให้เชอรีนผมทองต่อเลยแต่แบบ แต่ฉันไม่สามารถกลับไปผมดำได้แหละคือเห็นรูปตอนผมดำแล้วรู้สึกว่า ไม่ใช่ฉัน ไม่ได้แล้วอะ วิกรัดแน่นไม่พอ ใส่หมวกทับเข้าไปอีกคือเข้าใจปะว่าแบบใส่วิกเฉยๆไม่เท่าไหร่แต่หมวกทับเข้าไปอีกแล้วหมวกมันต้องแน่นๆมันต้องกดลงมาให้ถึงเนี่ย มันก็ปวดหัวมาก ก็เลยแบบ สี่ทุ่มฉันถึงห้องละ เกล แพรวันนี้แวะไหนอีกไหมหรือกลับกทมเลย กลับเลยนะ ไม่ไปทะเลแหละเบื่อไม่ไม่ข้ามไปแหละวันนี้ โอ๊ยปวด แบบปวดเหมือนไมเกรนเลยเนี่ยตอนนี้ อยากเลี้ยงหลาน เลี้ยงน้องจูไปก่อนไหม หืม เดี๋ยวจะไปนะทุกคนอีกสองนาที อยากไปเรียนแต่งหน้ารู้สึกแบบ อยากแต่งหน้าสวยกว่านี้ แบบอยากติดขนตาสวยอะ คือติดขนตาไม่เป็น ได้กินอาหารทะเลบ้างไหมเขามีนะ แบบเมื่อวานมีกุ้งเผามีอะไรเงี้ยแต่จูนไม่ได้กินนะคือจูนขี้เกียจแกะทุกคนมันมาเป็นแบบ มันมาเป็นกุ้งที่ไม่ได้ผ่ากลางอะเออเรารู้สึกแบบไม่อยากมือเลอะ แต่ก็อยากกินนะเนี่ยอยากกินอาหารทะเลจังตอนนี้ แต่แบบ ขี้เกียจแกะ ไม่สามารถกลับไปผมดำได้แล้วจริงคือกำลังคิดอยู่ว่าจะทำไงดีเพราะก็ไม่สามารถผมทองไปตลอดได้เหมือนกันอะ หรือใครมีแบบ hair item แนะนำไหมคือจูรู้สึกว่าจูนต้องใช้แล้วแหละ มันเริ่มจะแบบบางวันตื่นมาแล้วมันก็เป็นขยึกขยือเหมือนแบบเหมือนผมมันช็อตอะทุกคนนะทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแบบแค่ตื่นนอน ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แหละแต่วันนี้ไม่เป็นอะ วันนี้เหมือนยังสุขภาพดีอยู่ นิดนึง ไปแล้วนะห้าห้าแล้ว เจอกัน